สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีเรื่องความเป็นนักการเมืองเต็มตัวของพลเอกประยุทธ์เนี่ยมาเล่าให้ฟังกันนะครับ แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าบิ๊กตู่ลุยตลาดดังสวมเสื้อเบอร์ยี่สิบสองช่วยผู้สมัครรวมไทยสร้างชาติหาเสียงกทม เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับที่ตลาดบองมาเช่มาร์เก็ตพาร์ค พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์ของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคอยู่ด้วยได้ลงพื้นที่หาเสียงในช่วงวันหยุดด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะครับ หมายเลขทะเบียนยอหญิงคอควายหนึ่งแปดแปดหนึ่งกรุงเทพมหานคร โดยจุดแรกเนี่ยมีการพบปะกับพ่อค้าแม่ค้าและก็ประชาชนภายในตลาดบงมาเช่ นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคพร้อมด้วยนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคและก็ผู้สมัครสสกทมสิบเขตนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่นชอบคงอุดม อรัญญามณีแจ่มเขตหลักสี่หรือแม้กระทั่ง สอนรามภูมิชัยเขตบางเขนเขตรัฐเหล่าธรรมทัศน์เขตคลองเตยวัฒนาอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย ก็ไปพร้อมกัน ทันทีที่พลเอกประยุทธ์ไปถึง พีรพันธ์ก็นำเอาเสื้อแจ็คเก็ตพรรคสีขาวติดหมายเลขยี่สิบสองให้กับพลเอกประยุทธ์ใส่ ก่อนที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะเดินไปพบปะกับพ่อค้าแม่ค้าภายในตลาดบองมาเช่แล้วก็ไปสอบถามถึงเรื่องการค้าขายพร้อมกับชื่นชมบางคนนะครับที่ใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ในการขายของ แล้วก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ยได้วางระบบเอาไว้เพื่อให้เกิดความสะดวกมากขึ้นและถ้าได้กลับมาจะทำต่อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก่อนหน้าที่รัฐบาลจะเข้ามาไม่มีแบบนี้นะครับ พลเอกประยุทธ์ยังได้ชูมือเป็นหมายเลขยี่สิบสองท่ามกลางความสนใจของประชาชนที่เข้ามาขอถ่ายภาพตลอดทางและบางคนเข้ามากอดแล้วก็บอกกับพลเอกประยุทธ์ว่าที่รักลุงตู่เนี่ยเพราะว่าลุงตู่รักสถาบัน และนอกจากนี้นะครับพลเอกประยุทธ์ยังมีกำหนดการที่จะเดินทางไปหาเสียงที่ตลาดอตกและก็ตลาดนัดจตุจักรเป็นลำดับถัดไปนะครับ